สวัสดีจ้า ช่องพังโมเม่จ้า สวัสดีตอนสายๆจ้า
เก็บเอา
โมเม่กำลังสิเดินทางไป
สูงแน่
หาน้อง
เก็บเอา
ดาวมงคลจ้า
ถือยกสูงเก็บเอา ยกสูงสูงอ่า
เขาห้องหาน้องเด็กๆอยู่จ้า
ยกสูงสูงยกสวยๆนิ่งๆยกสูงอาปากกว้าง เออ
มันก็พอใครยกสูงใจ
อาปากกว้างเออ ยกชี้ฟ้าเลยลูกยกชี้ฟ้านี่สูงสูงเออ
จิบไม่แต่ขอ
เออ เอา
ถือไป
นิ่ง ท่านประธานนี้ไปซื้อส่งมาเอาเอาวางก่อนก็ได้ อ่ะ
ไปไปไปย่างไปผุ่นน้องดาวอยู่ทั้งหน้าผุ่น
ฮะ
กำลังจะเดินทางไปบ้านน้องดาวจ้า เพราะว่าพอคุณกำลังมาจากธุระจัน เลยได้มาสวยๆ
เอาเก็บเอาเก็บ
เขาเย่งน้ำ
ถือสิ
พอเขาจัน
เก็บ สูง สูงอ่ะ เก็บ สูงอ่ะลงไปอาปากกว้างอ่ะยกสูงอ่ะสูงเอออาปากกว้าง
หัดถือไว้ลูกหัดถือไว้
อ่าแล้วยกสูงเออ มอบกระเช้าดอกไม้ครับ
ไปเล่นกันน้องดาว
อ่า ยกสูง
ของเขาก็ใหญ่ขึ้นหลายแล้วจ้า
นะ ถือไปถือยกสูง
เขากินน้ำเลยเขาก็
สูง
ย่างมา
สูงอ่าเอาว่างก่อนว่าง
ไปไปไป พุ่นน้องดาวพุ่นน้องดาว
หมุนไปแล้วก็
ค่ะจีถึงบ้านน้องดาวนี่เขาเล่นเลยเด้อจ้า ย่างบ่ทันเลย
ไปแล้วโอ้หมุนบ่ได้ไปกัน มาเอาหมุนบ่ได้ลังเท้า
น้องอุ้มจัน เดี๋ยวแม่มัวไปเล่นกับน้องดาวก่อนน้องอุ้ม เขาย่างเร็วเร็วจัน ก็ดีใจ สิได้มาหาน้องดาว
โอ้
ย่างย่างมาทางพี่ลูก จะไปลัดทีเพิ่น
อ๋อ
เดี๋ยวนี้วะ น้องไม้ไปทางไหนน้อ น้องไม้ก็ไม่เห็นโอ้ไม่อยู่ผีตอนนี้น้องไม้
ไปล่างผมเลย
หลอดไตเถียงเลยบ่ล่ะ หลอดเถียงเลยจ้ะโมเมสูงวุดวิด <laughs> ไปได้บ่
มา
โอ้ ไปได้สบายจ้ะ
เอา เออ ทำไมเอา หมอรอแต่ถึงบ้านครับ
ย่างมาหาเด็กๆจ้า โมเม่คิดห้องทอดหมูจ้ะนี่คิดทอดเพื่อนๆ
มืออื่นมืออื่นแล้วมาหาเพื่อนๆมืออื่น
จ้ามืออื่นกับมืออื่นกับมาใหม่จ้ามือนี้กับมาอีก <laughs> คิดทอดแห้งจ้ะ
ไปพักกันไปเบิ่งอ้อย หาซื้ออ้อยให้จ้า
มา มาถามจะกินครับ
ดมกินน้องเกี่ยวบ่น้องดาว
จะกินดาวตัวผูกมือเศร้า
ดมอีก อืม ดมเหนียวดาวจัน มันก็ดีใจแห้งมึง ย่างเขาหาเลย ย่างเขาหาน้องใหม่เลย ดมตัวนั้นแล้วก็ดมตัวนี้จัน น้องใหม่เว้ยน้องใหม่ดีใจที่ ดีใจเงียวแตกขี้เลย ดีใจหลาย
เออ หาเบิ่มแล้วเวลานอนแล้ว
โอ้ย ตื่นแต่เด็กโคตร
ตีสองเนาะกลัวเนาะ
มันดิ้นบ่ล่ะสร้างเพิ่นสูงมาก
ดีใจแห้ง
บอก
คิดฮอดเพื่อนๆจัน
โอ้กด เอาขึ้นยาก
โอ้ตอนขึ้นขึ้นยากตอนมามันบ่ดิ้น
มื้ออื่นก็จะได้มาใหม่จ้า
บอกว่าดี ไม่ตกรถแล้วขึ้นยาก
วันนี้มาเล่นกับเด็กๆก่อน น้องไม้ก็ก็คิดฮอดเมโม่ <laughs> น้องดาวก็คิดฮอดเด้อมึงเมโม่จับมือน้องดาว คิดฮอดคือกัน พอเลื่อนไปใส่ก่อนไปหาอ้อยวะติน่ะ
ไปหาเบิ่งอ้อย
โอ้หามังอ้อย
ของหวาน
ไปหาเพิ่มเบาหวานให้ดาว เมื่อคืนแต่ลุงข่อยว่าแต่เพิ่นเดือนสิท้องเสียแหม
อืม
อันข่อยมาแต่เบิ่งคนเฒ่ากลับไปบ้านกลับมาแต่เบิ่งคนเฒ่าแล้วว่าทายขี้เป็นน้ำออกบ่ได้พ่อทายบ่ออกแม่ลุงเนี่ยล่ะก้อนเท่านี้ละมื้อเช้า
เล็กหน่อยก็คิดฮอดกันจ้ะทางเมโม่เมโม่ก็ข้างใจเด็กๆอยู่
เลยเบ่ง
แม่นเบงหน่อยนะน้ำแตกเท่ากับว่าแต่สิท้องเสีย
จ้า
อันตื่นเช้าขึ้นมาป้อนหัวปานพุ่นละแม่
อยู่นั่นละลูกอยู่นั่นละ
ทำขี้ก้นเดียว
ข้างนอกกันละ
เออ
เนี่ยมุมเอคุณ แต่ว่าสร้างไงนี่ต้องต้องควบคุมยังโรคได้มอ
มาเล่นเรื่อยๆเขาก็จะไม่ได้เป็นโรคเครียดจ้ะ
ว่ายังไงครับฝากไหนอ้อยครับ
ความหักความผูกพันของโมเม่
มา
ไปไหนครับ
สร้างก็จะไม่ได้ เป็นโรคเครียดคนก็จะมีความสุขจ้ะ
เอาเจ็บบ่เห็นบ่มีมอง
หาอ้อยมาไว้ถ้ากินตัวบ่มีอ้อยกินเนาะ
เราเจ็บมองเจ้าเด้ผายเจ้าบ่มี
เพิ่นแล่นรถไปเบิ่งก็เอาเศษนู่น
เบิ่งหลายมองเอา
บ่ฮู้ไปหาเบิ่งทุกที่
เออ
ก็ขอขอบคุณด้วยจ้า เอฟ ซี ของหยังเกาะฮะ สั่งน้องนุ่นซื้อจะไดก่อนที่เพิ่นเอาอ้อย
น้ำหวาน
โอ้ เอฟ ซี ของทางน้ำหวานจ้าเดี๋ยวอ้อยมาฝากเมโมมี่จ้า ขอขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงจ้า เพิ่นมาเล่นน้ำก็เลยเอาอ้อยมาฝากจ้า น้องดาว มาส่งกันกับแม่โมกับน้องไม้แม่จ้ะ
กันเจอ
บ่ได้พอกันหลายมือละ เลยมาหาก่อนจ้ะมื้อกันสิมาใหม่ โอ้เขาข้างใจน้องน้องน้อง
ยอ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 
เที่ยวไหนมาได้อีก เที่ยวไหนมา
คิดฮอดเด็กๆกับท่านอยากคิดฮอดหญ้าจัน
อาทิตย์เจ้ากับเรือไฟที่ยังเอายังท่านตัวสุดที่ตำรวจครับ
นะ
เจ้าก็จะไฟออกเรื่องยังไม่ได้
แม่โม่ข้างใส่น้องไม้อย่างเดียว
ใช่ทะเบียนทะเบียนบ้านเว่าหยังแต่ทะเบียนทะเบียนตำรวจ
ยังไม่เคยได้ที่โอเค
น้องน้องดาว
ถ้าเขาจะไม่ทำอะไรไม่เป็นเบียนที่บ้าน
น้องดาวเขาบ่ท่านในห่วงหยังจ้ะ
คนเรื่องเรื่องนี้เอากัน ยังยังเอากันยังไม่ได้เอาท่าน
น้องไม้สิพยายาม
ไม่อยากลดไม่อยากมีภาระ
จกมือ จับมือเมโม
ไม่อยากมีภาระ
โมยไงเด้อพี่น้องปวดก่อน
เออเอาบ่บ่ย่านหรอก
เฮ้ยมึง
ฮะ
น้องไม้ก็อยู่นี่ละสิห้องเห็นหยังเถอะ
เด็กผู้เด็กสาว
ข้างหยัง
เดี๋ยวผมถามมึงเอามอนี่ให้ก่อน เดี๋ยวอีกสองไร่
ว่าเบิ่งเบิ่งหลายๆหม่องมันบ่
เพราะว่าโมเห็นนะเขาอีกสองไร่มันสุดท้าย
ผมเป็นหยังบ่สิเป็นกันได้ ไอ้เจ้าหูเนี่ย
น้องดาวสวัสดีจ้า
เอออ่อยมา
สวัสดีตอนสายๆจ้าน้องดาว
ถ้าว่าขาย
วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวจ้ะอากาศเย็นสบายจ้ะ มันก็จับกันก็ถามข่าวกันตั้ง
นะ
มันน้อง
โอ้สั่งฝึกงาน
แม่โม่ก็จับหัวน้องดาวจ้ะ
มูเจ้าอยู่บ่
เขาคิดทอดกันหลาย
เขาเอาถามไปการงานนะ
น้องดาวก็คิดทอดแม่โม่
นะ
แม่โม่อยู่กับตัวใดก็หักตัวนั้นจ้ะ
เดี๋ยวไปตัดเอานะมื้อนี้นะ
มันก็สุกกันขนมมัน ถามข้าวหยังกันน้อสองสาวเบาหนึ่ง
บ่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 เปลืองดอกเจ้าอยู่กินอยู่ เออเออซ้ำนี่ละพ่อนะ เออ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 
มันก็เฮ็ดอีหยังกัน น้องน้องดาวน้องดาวทำอะไรที่ใหม่
อืม เออเออเออ ครับผม ครับ ไปหมอง
บ่มัน
ฮะ แล้วยังไม่อยู่ ไปไหน ไปไหน
เริ่มคิดฮอดกันเบื่อแล้ว
โอ้ยมัน
ย่างหนีไผหนีมันเลยบัดนี้
มันไปมันดี
ไงเลยเด้อไงเลยเด้อ
ไปหาผู้ใด
น้องใหม่ ไอ้โมก็คิดฮอดบ่เซาเลยนี่บ่อยากกินฮอดหญ้าเลยจ้า น้องไม้สิหลด
บ้านไหนครับแล้ว
น้องไม้สิปีนรั้วมา
อ้อยที่ว่า ว่าเอาไว้ต่าง
เออยายจอยยายจอย
ปีนหัวมาหาเมโม
จอยจอย
แล้วพี่น้องเรา
จอย
ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าพ่อ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ฮู้ซื่อ
จอยถามสาวดาวสิ่งอะนะ
แล้วก็บ่ฮู้ซื่อจ้าก็ขอบพระคุณ
เออ
จอยแล้วคือจอย
หลายๆจากใจจริงจ้า
อะไรจอยจอยอะไรนะ
เขาติดตามเขารับชมช่องพังโมเมจ้านี่
จอยกับว่า
ขอขอบคุณหลายๆจ้า
หางอย่างนี้
ยังไงใจดีทุกๆท่านจ้าก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ ซับสไครบ์ ให้พังโมเมเนี่ยเด้อจ้า
ก็จะการรถ
ขอกราบคำว่าสวัสดีจ้า
เกี่ยวว่างลงไปเนาะ